สวัสดีครับอยู่กับ6ล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้าของสูบซิ่งครับ โอ้ นั้นสองเครื่องเลยนะ ระหว่างรถไถกับอีแต๊กแต๊ก เต็มสูบเลยครับงานนี้4 วันวันนี้ โอ้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามัน ต้องเอาให้แห้งให้หมดครับ เนี่ยเอาสูบเล็กๆฝั่งนี้ครับ สองเครื่อง แล้วก็เอา มาให้เจ้าสูบซิ่งนี่แหละ ได้สูบออกครับ ก็ใช้เวลา ตรงนี้แหละมันเสียเวลาตรงนี้แหละ เสียเวลาตรงที่ สูบน้ำออก สูบใหญ่เข้าไปไม่ได้ครับ แล้วตรงนี้จะเป็นตะเข็บ เอาได้ที่เท่าที่จะ เอาครับ <laughs> จะให้มันแห้งเลยเป็นไปไม่ได้หรอก เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ครับ เนี่ยตรงนี้เอาให้หมดเลย เดี๋ยวดู อะไรก็สู้สูบซิ่งไม่ได้นะ ไอตัวเล็กๆสองตัวเนี่ย เต็มที่แล้วครับ นี่มันจะสูบมาแล้วก็ไหลมาตรงนี้ครับ มันจบกันที่ตรงนี้แหละ ตรงนี้ก็จะเหลือ ตรงนี้จะเหลือเลยนะ แต่ว่าเขาจะเอาตรงนี้ให้มันแห้งครับ จุดนี้ให้มันแห้ง แล้วเขาจะขุดดินตรงนี้ให้มันลึกๆแล้วก็ปล่อยน้ำตรงนี้ออกไป เข้าไปครับแล้วก็ขุดส่วนนี้ไป จะให้มันแห้งทั้งหมดเลยยากครับ4 วันครับ จากการคาดการณ์ว่าประมาณ วันสองวันจบ อันนี้สูบซิ่งปวดหัวเลยครับ <laughs> ถ้าพื้นที่มันเสมอ ไม่เกิน2 วันครับน้ำแค่นี้ อันนี้ไม่เสมอครับเขาสูบได้เฉพาะตรงนี้แหละนี่ลึกประมาณ7 เมตรอะ ก็ เป็นความโชคร้ายของ สูบซิ่งไป <laughs> เหมางานเหมาอย่างนี้แหละ ต้องเอาให้จบครับถ้าไม่จบเขาไม่กลับนะ ถ้างานรายวัน ก็คือไม่สู้เอาแค่รายวันอันนี้เขาเหมาเลยครับ ทั้งหมดนี่เลยฮะ ทีนี้ มันเป็นตะเข็บน้ำก็ไม่มารวมจุดเดียว มันก็เลยยากหน่อย แต่เสี่ยเอกเขาก็จัดให้เต็มที่ครับ เอาให้แห้งไปเลย ไม่ให้เสียชื่อเสียงอยู่แล้ว อันนี้ก็เอาจนเต็มสูบเลยครับ นี่ผู้รับเหมา ฝนก็จะมาด้วยครับ เต็มท่อเลยนะตรงเนี้ย แต่แป๊บเดียวแหละ สูบเล็กๆ สูบทั้งวันครับ อันนี้ใช้เวลาไม่นาน สรุปแล้วน่าจะได้นอนตรงนี้อีกคืนหนึ่งสูบซิ่ง <laughs> โอ้ ดูมันไหลอ่ะ แรงมากนะ ดูดแป๊บเดียวครับ ฝนก็จะมาหรือเปล่าไม่รู้ มืดไปหมดเลยครับ มวลน้ำมหาศาลมากตรงนี้ <laughs> น้ำจะเยอะมาก เดี๋ยวไปดูเขาจับปลาครับ น่าจะมีนะ ปลาตัวใหญ่ๆ อันนี้เร่งเต็มสูบเลยมั้งเนี่ย เอาให้มันรีบเสร็จรีบกลับบ้าน